ป๊าป๊านุวันนี้เราจะดูกันครับ
สู้กันแล้วให้ป๊าป๊าอยู่ฝั่งไหนอะลูก
บางนี้
ฝั่งนี้
รักดูบางนี้
อ่ะแล้วป๊าป๊ามีตัวอะไรบ้างเนี่ยรักมีตัวอะไร
ป๊าป๊ามียีราฟป๊าป๊ามี
มียีราฟเหรอ
ป๊าป๊ามีกบรักมีไตเลนเอส
มีกบ นี่ป๊าป๊ามีตุ๊กแกด้วยนะ
แมงมุมอ่ะ
มีตุ๊กแกกับแมงมุมเหรอ
จะ
เอา ให้ป๊าป๊ามีตัวประหลาดประหลาดทั้งนั้นเลยเนี่ยอยู่ฝั่งป๊าป๊าเนี่ย
หลักมีด้วย
โอ้ยมียีราฟแมงมุม ตุ๊กแก มีกบโอ้โหแล้วมันจะสู้ได้เหรอน่ะ
กบ
ไอ้รักมีตัวอะไร
รักมี
ไหนดูดิ
ไตเลนเอสอะ
มี Siren Head สี่ตัว
ใหญ่อะ
สี่ตัวมีตัวอะไรบ้าง ลูกกระตาเหรอ
ไตเลนเอสลูกกระตาไตเลนเอสอัวไปอาจารย์ไตเลนเอสอัวเป็นใบไตเลนเอส ไตเลนเอส ไตเลนเอสอัวลำโพงอัวลำโพง
หัวลำโพง ทีนี้มันจะสู้ได้เหรอป๊าป๊าดูดิมีแต่กบมีแต่ตัวอะไรไม่รู้
มีแต่งตาประหลาดอะ
อืม
ตาประหลาด
แล้วจะสู้ยังไงอะลูกสู้ยังไงบ้างอะ
ตู้ยังไงเนี่ย
เริ่มสู้กันเลยเปล่า
โอเค
เอ้า ไหนรักจะส่งตัวไหนมาลงก่อน
ตัวนี้ลงก่อน
เฟรนช์ฟรายใช่ไหมนี่ป๊าป๊า จะส่งตุ๊กแก
Round one.
ตุ๊กแกพร้อมรบ นี่ ตุ๊กแก ตุ๊กแกกัด แกกัด
เอา
ต่อไปรักจะส่ง ตัวไหนป๊าป๊าจะส่งตัวนี้อ๋อป๊าป๊าจะส่งตัวยีราฟนะ
ตัวนี้
ยีราฟเข้าสู้ อุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยยอมยีราฟตายแล้วยอมยอมยอม ต่อไปเป็นตัวอะไรดีพี่กบกบป๊าป๊ามีกบ3ตัว เนี่ยแม่มันนอนอยู่เนี่ย
แม่เอาอาหารน่ะ
กบ 3ตัว อ่าฮะ นี่มีหนอนด้วยนะ มีกบ3ตัว ไอ้กบไปสู้แล้ว
ไปเรียน
อุ้ย ไหนเนี่ย อุ้ยโอ้ แมงมุมเข้ากัด โอ้ เอ้ยกัด แมงมุมกัดกัดอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เนี่ยมาแล้วแมงมุมกับตุ๊กแกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหวไหมเนี่ย
ไว้
โอ้
เป็นไง และตู้ใหม่
รู้ไหม
ตู้ใหม่บ้าง
ก็มันเนี่ยมันรวมด้วยกัน2ตัวเนี่ยเป็นตัวสัตว์มีพิษเนี่ย
ตู้ใหม่
สู้ไหมเหรอ
ตู้ใหม่
อ๋อ มันป๊าป๊าจะไหวเหรอสู้ใหม่เนี่ยรักมีแต่ตัวโหดๆเนี่ย ฮะจะไหวเหรอ อืม
ป๊าป๊ามาตู้กันอีกหน่อย
โอเคได้ครับ
รักตรงใจเรียนเอเป็นไป
ป๊าป๊าส่งอะไรดี ส่งอันนี้ ส่งแมงมุม
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
เอาตุ๊กแกเหรอ
ใช่
โอเค ไปตุ๊กแกไปแล้ว
Round 2.
อุ้ยอุ้ยลบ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 อุ้ยลบลบ แกตุ๊กแกกัดขา แพ้ยังแพ้แล้วใช่ไหม ทีนี้ป๊าก็ตุ๊กแกเหมือนเดิม อุ้ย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 เอา โอ้ ต่อไปเป็นแมงมุม กัดตัวนี้กัดตัวนี้ อุ้ยลบ อุ้ยลบ ลบ ลบ โอ้ย โอ้ เอา โอ้
ทำไม ทำไมดิ
ยกที่สามเหรอ
ยังที่ตามแล้ว
โอเคจัดเลยจัดตัวเลย จัดตัวเลยจัดตัวเลย
จัดตัว เอา
นะ
น้ำอะไรอ่ะ
แล้วตุ๊กแกป๊าป๊าล่ะ มีแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้
ยีราฟยืนหน่อย
รักตรงไดเลนเอเป็นบายป๊าป๊าตรงตุ๊กแกหน่อยดิ
ตุ๊กแกอีกแล้วเหรอ
ป๊าป๊าตรงตุ๊กแก
เมื่อกี้ตุ๊กแกมันแพ้ไงลูกป๊าป๊าขอส่งเป็นยีราฟได้ไหม
ได้
ส่งยีราฟ
Round 3.
อุ้ย ไฟ หัว หัวไฟกระพริบเลย เอาไฟจราจรมาสู้ไหม อุ้ยอุ้ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยแบบเจ็บมือโอ๊ยโอ๊ย
ป๊าป๊าเอาแมงมุมมั่ง
แมงมุมเหรอ แมงมุมมาแล้วแมงมุมมาแล้วชิด ชิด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  แมงมุมมีพิษ แมงมุมมีพิษพ่นพิษใส่ตา พ่นพิษใส่ตาเลย นี่ ตา พ่นพิษใส่ตาเลย กัดตาแล้ว เอา ยังไงเนี่ย ตุ๊กแกเข้ามาช่วยแล้ว กบเข้ามาเสริม กบเข้ามาช่วย มาเฝ้าแล้ว กบเข้ามาเฝ้าแล้ว นี่ไหวไหมป๊าป๊ามีเยอะด้วย
ไหว
จะสู้ยังไงอ่ะจะเข้ามาสู้ยังไงอ่ะ
จื
จะมาช่วยลูกกระตายังไง เห็นไหมป๊าป๊าเฝ้าเพียบเลย เอา เห็นไหมเนี่ยมันมาเฝ้าเนี่ย มันมาเฝ้าร่างไซเรนเฮดหัวตุ๊กตา เอ้ยไม่ใช่หัวลูกกระตาใช่ไหม ไงน่ารักจะเข้ามาช่วยมันยังไงครับ ช่วยได้ไหมหรือว่าจะยอมแพ้ จะยอมแพ้ไหม เอา
กบมาเป้า
กบมาเฝ้าทีนี้จะช่วยยังไงจะช่วยเพื่อนยังไง ฮะเอา ล่วงแล้วน่ะ ยังไงอะ
จัดไหมจัดไหม
เนี่ยยังไม่จัดใหม่เนี่ยป๊าป๊ายังไม่แพ้เลยเอา
ให้เธอ
เอาเอา
เธอ เธอ
เอา สุดท้ายน่ารักก็ชนะหมดเลยเหรอ
จัดไหมจัดไหมจัดไหม
สุดท้ายก็ชนะหมดเลยเหรอเนี่ย
จัดไหม จัดไหมเลย
ป๊าป๊ายอมแพ้แล้วลูก
จัดไหม
ป๊าป๊ายอมแพ้แล้วครับน่ารักชนะทุกรอบเลยอ่ะป๊าป๊าจะสู้ไหวได้ไงอ่ะ
จัดไหมแล้ว
มีแต่ตัวโหดๆอ่ะ ป๊าป๊ายอมแล้วนะครับ
ไม่
เอา
ป๊าป๊า เอาสองตัวนี้
อันนี้ป๊าป๊ายอมก่อนเพราะว่าสู้กี่ครั้งก็แพ้น้องน่ารักตลอดเลยเพราะป๊าป๊ามีแต่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
ได้ครับ
มีแต่สัตว์ประหลาดประหลาดมาสู้น่ารักไม่ได้หรอกเดี๋ยววันหลังเนี่ยป๊าป๊าหาตัวเก่งๆเอามาสู้กับน่ารักใหม่นะครับ
ครับ
นะ อย่างนี้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้นะ
โอเคครับ ครับครับ
โอเคแล้วสู้กันใหม่นะครับ
ครับตูนก่อนนะ
ครับผมแล้วเจอกันนะคร
แล้วเจอักันนะคร
บ คัรับบ๊ายบายครั
บ บ๊ายบายครับ
บ
ตาตะไคร้ไอ้รักด้วยครับกดไลค์ช่องน่ารักด้วยนะครับคุณไหนครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับ